ามวันไป
เออขอ
เซ็ตถ้าลูกอันได้อัน
ขอถามขอถามสักหน่อยได้ไหมป้า
นั่นนี่นะ ถามกะ
ได้ได้เข้ามาฝั่งไทยนี่ขั้นแรกวันแรก มีความยังยังไงดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจไหม อยากจะไปหาพี่น้องอยู่ที่ไหน
เนี่ยพาสปอร์ตนี่ลูกอยู่ไทยให้โอนเงินให้ไปเนี่ยพาสปอร์ตนี่อยู่ไชยบุรี
อ๋อ เหรอ
พอดีเนี่ยวัดเช็ดเปิ่นก็ปิดเมืองปิดประเทศเลย
อ๋อ เหรอ
เดี๋ยวนี้ลูกตัวคนต้องนั้นได้
อย่า อย่าอย่ามีอย่ามีอายุเยอะอยู่อะกำลังทำไหม
หมดปีสองพันสามสิบปุ่น
โอ้เออเออเออก็ยาวยาวนานอยู่จะเข้าไทยกี่รอบอ่ะเนาะ
ยังบ่ได้เข้าสักกำเตือ ยาวนาน เนี่ย
<laughs> โอ้แล้ว
แต่ถ้าเขาใจอันนี้ได้นี่สาวแปดสาวเก้าวันเขาได้ออกมาต่อ
บ้าน บ้านบ้านอยู่บ้านอยู่ไส
อยู่กรุงแป้นเมืองเชียงฮอน
มันเชียงฮอน แล้วมีมีลูกมีลูกอยู่เมืองไทยนี่
มีลูกสาวอยู่ไทยอยู่เอาผัวอยู่เชียงรายคนหนึ่งนี่ลูกหักอยู่เอาเมียอยู่เชียงคำนี่
อ๋อมาแต่ อ๋อ เหรอ เหรอ
ลูกชายที่จะมาหับยาม
อืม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 วันนี้ดีใจที่สุดมาหาได้เออญาติพี่น้องเนาะ
ดีใจแอ ได้หันหลาน เดี๋ยวอันเนี้ยไปสามวันไปถ้าลูกเปิดสแกนนั่น ตีอัน
อืม
บัตรตีตีญาติผ่านนี่ได้นี่เปิ่นก็จะ
อืมอืมอืม
ได้มาต่อนี่เห็นไหม
ครับครับครับ
ได้มาต่อนี่ก็จะปิกเข้าไปแหมรอบหนึ่ง
อืมอืม ยินดีมากเนาะที่ได้ไปหาลูกหาเมีย หาลูกหาเต้าเนาะ
โอ้ ได้หลาย
เออ
จะได้สองปีแล้ว
<laughs> สองปีเกือบสามปีแล้ว
สามปีแล้วอืม นี่ไทยนี่เราไปให้ลูกพอนะ
เออเออ อืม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 
ลูกมันแต่ว่าลูกมันประสานกับมันเจ้าหน้าที่นี่แล้วค่ะ
เออ
มันมันตกลงแล้วกำนี่มันบอกมันบอกขึ้น
นูนัวนูนัวไม่อยากนูเกิดว่าว่าเครู้ด่านบ้านหัวนัวอยู่นูที่อีเดี๋ยวไปส่งรู้ สามปีครั้งนี้วันนี้เป็นวันแรกเนาะ
อืม
เออไปส่งเออนูนัวอย่านูที่อีเกีย
อืม
นูนูที่อีเกิดว่าต่อเค ว่าว่าต่อเคเจเตอ่ะ ว่าต่อเคเจเตเออนูนัว
นี่ฮะ
มา มาก็ใช่เออนูนัวจอ
ท่านไทย
นูนัวจอสามล้อจอเช็คเขียวเนาะตัว
ก้านอย่างก้านโอ้แล้วเฮาบอกหูเรื่องนี่
เออจอ จอสามล้อเออจอสามล้อแท็กซี่ มาเข้าแถวเป็นแถวรอรอคน เออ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 นี่สองคนเป็นโชเฟอร์ อืมอืมอืม ใช้ใช้ดาวชาใช้ตัวต่อนู่นเนาะพวกพวกว่าแต่ยังตอนเนี้ยพวกยงชาชับเลย พวกยงชาชับเลย พวกยงชาชับเลยแต่นู่นเนาะอย่านุกคืออย่าเตาเนี่ย นุกคืออย่านุกคืออย่าเตาเนี่ยพวกตัวตัวชิเต็ง เอ่อว่าเขียวอย่าต่ออย่าต่อตัวหนึ่ง อย่าต่อตัวหนึ่งเอ่อตาได้สาร ยังไม่ใช่ Ờ, cho cho cái xe cứ vô một chỗ khẩu con nuôi cho cái xe một một nuôi cho cho này chọn xe cho này chọn xe ít tu ở tu dù dù nếu mua bờ thô nếu muaค่าโดยสารไปไหนราคาเท่าไหร่เนี่ยมันก็ติดอยู่ที่นี่ทั้งหมดละเอ่อเลยคืออยู่สามตัวอยู่สามโมงแต่มาหัวอยู่ชั้นเราบล็อกกูมุตเตาแต่จะน้อยพวกแค่จอจอเขียวเช่นะนั่นต่อตัวนั่นต่อตัวต่อตัวหนึ่งนี่ตัวอยู่สามตัวสายติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะตัวในจานที่อีที่อที่เปมัวเบอร์โทรอยู่นัวมีอะไรตัวสาเอ่อติดต่อจอเช่นัวอยู่สร้างแล้วมันเขาตัวกูจอในเช่นัวกูมัวมัวเบอร์โทรอยู่ตัวไหนนัวชื่อวันนี้วันนี้เป็นวันอะไรของเอ่อผู้โดยสารเอ่อที่มีรถ
เป็น วันด่านไทยกับด่านลาวเปิดวันแรกครับ
อ๋อ
วันนี้นะ
อ๋อแล้วก็มีมีความหวังว่าจะมีจะมีธุรกิจแล้วก็จะมีรายได้พึ่งต่อไปนี่จะมีรายได้พึ่งนะ
เปิดด่าน มีครับมีน่าจะมีเพราะว่าด่านเปิดแล้วเนาะหยุดมาสองปีแล้วครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
วันนี้เป็นความฝันมาถึงแล้วนะ
ครับผม
อ๋อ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 ครับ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 
หยุดมาสองปีแล้ว เศรษฐกิจน่าจะดีเนาะ
ครับครับครับในเศรษฐกิจเนี่ยเปิดเอ่อข้ามประเทศก็คงจะ
ครับ
ได้ได้ดีละครับครับเอ่อขอโชคดีนะครับ
ครับผม
แล้วแล้ว
เอ่อยูทูบเบอร์ไม่ไม่มีหน่วยงาน
ขอรถ
อ๋อ
เป็นเป็นนายตัวเอง
นายตัวเองเหรอ
นายตัวเองครับ
อ๋อ นึกว่า